วกินของบ้านเฮามันมียู่สมองสุบอนซิขึ้นเขาลงห่วยในป่าในทงไฮทงนาไทยบ้านกะหามาอยากมากินกันได้ทุกฤดูกาลยามงานบุญงานหับแขกเพื่อนกระพากันเฮ็ดแนวกินบ้านเฮาต้อนฮับพี่ฮับน้องแนวกินบรรดาหลายยางไกเป็นเมนูหลานอาหารแห่งห่วมกันกินแห่งแซบหลายแนวกินหลายยางกะไกเป็นแนวกินโฮมค้นเอิญโมเอิญพวกมากิน แนวกินหลากหลายย่างไก่เป็นหน้าตาภาพแทนวิถีชีวิตของไทยบ้านเฮาเป็นภาพแทนความทรงจําในวัยเด็กบ่าวาเวลาสิพานไปโดนปานใดเฮากับโบกเคยลืมมักคนละย,ยางต่างคนละพื้นที่กินไผ่กินมันมักไผ่มักมันแต่ผมเชื่อว่าแต่ละคนกินแนวกินตามพื้นเพถทินฐานแซบคนละแบบเหตุกันณ์คนละวิธีวุงแตกต่างกันบ่งบอกรสชาติประจําทินกินแซบของไผ่ของมัน ภาาเหนือเห็ดกินแบบนั่นภาคใต้เห็ดกินแบบนี้ภาคกลางตะวันออกกินต่างกัน<ม>เขากินน้ำกันได้